กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะวันนี้เรามากับทุน460 บาทของเรานะกับเกม Mahjong Ways2เหมือนเดิมนะ เกมลูกรักของเราไม่หนีไปไหนขออนุญาตปรับไปที่ bet 10 บาทกันแล้วกันนะมาทุกคนมา
好歹让我吃一个吧。
ไปโอ้ย2ฟอง ดอกแรกกระแทกใจดอกต่อไปก็ได้อยู่นะนึกว่าจะเกลือนะ ขออีกสัก 3-4 ฟองดูไอ้ลูก 3-4 ฟองดูโอ้โห มาละไอ้พิษเอ้ย ก็หยอกกันไปบ้างนะก็แตกก็อยู่นะก็แตกอยู่นะโอ้โหนี่แหละหัวกูจะแตกนะแตกบ้างไม่แตกบ้างเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยมาจังหวะนี้ก็ยัง เงียบเหงากันเฮ้ยมันจะเหงากัน 3-4 ไม้3 ฟองมาดิ มา กดกันแบบเร็วๆเรื่อยๆนะทุกคนนะโอ้จังหวะนี้วายมา5ไหลไป1ที2กลมไม่มา2ขีดไม่มี แต่ละช่อง2กลม2กลมมาตามนัดว่าโอ้โห เอาเรื่อง มา5 2 5 5มาจังหวะนี้อะไรไหลไป5กลมไหม5กลม5กลม5โอ้โห ดู5กลมนี่ทุกคนโอ้โหดู5กลมโคตรเยอะเลยแต่มันไม่เข้าว่ะจังหวะนี้โอ้โหวายมา2ตัวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็โอ้เหงากันตามระเบียบนะจังหวะนี้5ขีด ไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นเลยนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เกมลูกรักของเราต้องมีลูกล่อลูกชน บางทีเข้ามากดโป้งปังโป้งปังให้แตกเลยก็ไม่ใช่แต่มันก็มีนะบางทีแบบเข้ามาปั๊บกดเล่น เล่นปั๊บแม่งขึ้นว่ะเอาว่ะได้ว่ะ ก็ได้เล็กโอ้โห และนี่ไง และนี่ไง และนี่ไงมา โอ้กำลังพูดอยู่แบบแต่อันนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะ บางทีก็มีนะเห็นไหมที่อัดคลิปลงน่ะ โอ้โห bet แบบเยอะ bet 30 40อะ แตกดูแตก100เดียวแตก200โอ้เจริญพรญาติโยมแล้วไอพอ bet นะ bet 5 บาท bet 10 บาทนะแตกเป็นพัน โอ้โหยอมใจ4 รอบ3 รอบ2 รอบ1 รอบจังหวะนี้ยังแตกอยู่จังหวะนี้ไหล2ขีดไปแล้ว1ทีเปลี่ยนเป็นวายได้5กลมแล้วก็โอ้โห วายทั้ง4ตัว ทำไมยังไม่ไหลวายทีวะวายทั้ง4ตัวเมื่อกี้2กลมจังหวะนี้2กลมแล้วก็2ขีด2ขีดไม่ยอมตกลงมาโอ้ ดู bet 10 บาท183โอ้โหเจริญพระมาห้ากลมห้ากลมไม่ถึงนะ มีไข่ทองคำตกลงมาหนึ่งลูก โอ้สองลูกดิ เหมือนจะเหงาอะ ตกลงมาเดี๋ยวเหงาไงเรียกมาให้อีกไง หวายคูรูคีจังหวะนี้ภาษาจีนไหลไปแล้วหนึ่งทีเฮ้ยสองขีดแล้วก็โอ้โห เหมาแผงไปหนึ่งทีว่าสองขีดโอ้โหเอาเรื่อง ปะ20 บาทนี่แหละปะ วายมาจังหวะนี้ห้ากลมไหลวายสามตัวเหมาหน้า ปาดหลังแล้วก็ภาษาโอ้โหภาษาจีนนิดเดียว516 บาทโอ้โหสวยจัดแต่ภาษาจีนมันไม่ไหลวะถ้าภาษาจีนไหลนะเมื่อกี้นะ สวยนะพ่อแม่พี่น้องนะ มา ไปกันแบบเร็วๆรีบๆนะ สองฟองอีกโอ้ยสองฟองดูห้ากลม ชักจะถอดใจมาห้ากลมจังหวะนี้โอ้โหสามกลม ไม่ได้เลย แล้วก็ โอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งเกลืออย่าพึ่งเกลือไงอย่าพึ่งเกลือหวายคูรูคีจังหวะนี้ไหลสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมาหรือเปล่าโอ้โหสามก็ไม่มาสี่เหลี่ยมก็ไม่มีโอ้อยากให้ตัวทองทองมันแตกอ่ะมันจะได้เป็นวายอ่ะพอมันเป็นวายน่าจะไหลเลยอ่ะ ดูโอ้แต่ดูนี่บางทีเป็นวายมันก็ไม่ไหลนะเหมือนเมื่อกี้ เกลือจัดโอ้โหฮะเอ้ย แตกอยู่ก็ได้อยู่ก็แตกอยู่ก็ได้อยู่แต่ว่า โอ้โหดู เป็ดยี่แตก4 บาทเจริญโอ้โห มันก็ลดดีอย่างนี้พ่อยอดชายเจ้าคุณลุนช่องเจ้าพระคุณลุนช่องห้ากลมห้าโอ้โหห้ากลมช่องแรกก็ไม่มาเอ้ยอีกฟองนึง ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยขออีกฟองเดียวเออหือ ไม่เยอะเลยเนาะไม่เยอะเลย วายโอ้วายมาวายมีช่องว่าทำไมวายไม่อยู่ช่องสองวะวายไม่อยู่ทำหาอะไรช่องสาม โอ้โหไอทิศเอ้ย ไอทิศเอ๋ยสามสี่ฟองไอทิศเอ๋ยโอ้โห โอ้โห มา สี่ฟองของเรา ว้าวไปแล้วสองว้าวไปแล้วสาม ว้าวไปแล้วสี่ เว้ยว้าวห้าโอ้โหว้าวหกไหม เกินเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหว้าว10 รอบเลยนะโอ้โห ไหลอะไรไม่มีโอ้โห เกิน ถามจริงวายมาจังหวะนี้ไหลไปหมดจอโอ้โห ยังมีรางวัลมาได้ปลอบใจ โอ้โหเมื่อกี้10 กว่ารอบ11 รอบ10 รอบอ่ะ10 รอบโอ้โห10 รอบแตก40 บาท เจริญดูมีมาเข้าไม้สุดท้ายพอดีไง โอ้โห เกือบวาย3ตัวจังหวะนี้เหมาไปหนึ่งที ไหลภาษาจีนมา ไหลไปอีกดิ ให้มันแตกแบบนี้มั้งเถอะ โอ้โห ยอมใจใช่แคปเตอร์เมื่อกี้กำลังอยากบ่นเลย คว้าเกลือมากี่ตาไม่ได้โอ้โหวายคู่จังหวะนี้สาดไปแล้วหนึ่งที สาดสองไปหนึ่งทีสองโอ้โห เกือบได้ว่ะเกือบได้ลุ้นว่ะ ไม่ยากไปแหลนมาแค่2ตัวนะเมื่อกี้เนาะถ้ามันมา3มาจอดหล่อเหมือนหนีอีกตัวหนึ่งอีกฟองหนึ่ง ทำไมไม่ตกลงมา เอ้ยพี่เอ้ย ภาษาจีนมาไป5โอ้โห5กับ2 3เนี่ย
东园一点红。
แล้วก็2ขีด2ขีด2โอ้โห2ขีดสาตกลงมาแล้วว่า2ขีดช่องแรกมันไม่มีว่ะเป็นไข่แทนวะ มาไม่รู้เวลาจริง ไปจังหวะนี้อีกฟองหนึ่ง อีกฟองหนึ่ง3 2โอ้โห3กับ2ทำไมไม่แตกวะไม่มี5ได้ลุ้นกับเขาไหม จะได้ลุ้นอะไรกับเขาไหมเนี่ยโอ้โห ไปถ้ามันลดเหลือ 2,000 ผมก็พอ ถ้ามันลดเหลือ2เอ้ยไม่น่าดูทรงไม่น่าจะลดว่ะแต่มันขึ้นลงลงว่ะเอ้ย2ฟองอีกแล้วเอ๊ะเป็นอะไรนักหนาเนี่ยมา3ฟองนี่ ไปไหลไป โอ้ไม่ไหลไหลอยู่นิดเดียวไหลไปโอ้ย2ขีด2ขีดมาจังหวะนี้วาย4ตัว5ตัวหรือเปล่าโอ้โห อะไรอีกไหลไป โอ้โห โอ้ ได้เวลาอันสมควรเลิกเลยกูโอ้โหตัวเลขสวยจัดเลย 4,000 เป๊ะเลย เกือบแล้วไงถ้ามันลดลงคิดว่าถ้ามันลดลงไปเหลือ 2,000 อีกกูก็ถอนอีกแล้ว กูเคยเล่นแบบหน้ามืดตามัวสุดท้ายกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย วันนี้กูต้องเอาแหละไม่เอาก็ไม่ได้ต้องเอา ไม่เอาเดี๋ยวเสียไงใครอยากเสียป้าบอ โอ้โห หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมเดี๋ยวมีเกมใหม่มาเล่นจะมาได้ดูนะเดี๋ยวเหมือนกระแสเขาบอกว่าเกมไก่ด้วยเกมไก่กำลังมาน่าเล่น เกมไก่มันน่าเล่นไม่ใช่กำลังมาเกมไก่มันน่าเล่นน่ะเดี๋ยวลองอัดให้ดูนะถ้าเกิดโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม